นี่นะฮะจะมาดูกันถึงเรื่องวิธีการพิชิตนะครับแร่ แปดหมื่น ในกิจกรรมของ Pandora นะฮะคือกิจกรรมนี้จริงๆผมไม่แน่ใจนะครับคือหลังๆอ่ะมันมาเดือนละครั้งอ่ะแต่แรกๆมันไม่ได้มาเดือนละครั้งนะครับแต่ว่าต่อจากนี้คิดว่าน่าจะมาถี่ขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะขึ้นนะครับจริงกิจกรรมนี้คือถ้าเราไม่ถึง แปดหมื่น มันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันก็เหมือนเป็นกิจกรรมสะสมแบบพวกของอุปกรณ์นะครับอย่างของผมเนี่ยมันก็จะเต็มเร็วเพราะว่าเพราะว่าอีกิจกรรมนี้แหละเพราะอะไรรู้ป่ะ <laughs> พอได้แต่นาฬิกาสีขาวนะครับหรือนาฬิกาแลนั่นเองนะฮะ legend ออกน้อยมากน้อยจริง รอบนี้นะแม่งได้มาแบบ คิดดูว่า แปดหมื่นแรกกี่รอบอะครับ เอ่อ แม่งได้แบบ ไม่เกินห้าครั้งอะน้อยมากครับน้อยกว่าปกติแต่แบบแบบก็แต่มันก็เป็นปกติของผมนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราอยากได้แบบ แปดหมื่น เนี่ยเราจะต้องทำยังไงได้บ้างนะครับซึ่งบอกก่อนว่ามันใช้เงินแน่นอนนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับจะสอนให้ใช้เงินน้อยที่สุดนะครับก็คือ <coughs> นะครับอันดับแรก อันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่ากิจกรรมมันจะมา <laughs> อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยคือมันก็คงมาเดือนละครั้งอะครับมาช่วงต้นเดือนเพราะว่าถ้ามันมาติดติดกันอะมันไม่ไหวไอ้คนคนเล่นก็ไม่ไหวนะครับกูแบบกูแรกกูไม่ไหวอะไรเงี้ยเงินด้วยอะไรด้วยอะไรประมาณนั้นหนึ่งคือดองแร่ก่อนอันดับแรกคือต้องดองแร่นะครับซึ่งการดองแร่เนี่ยมันเก็บได้สูงสุดเก้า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 นะครับก็คือ หมื่น นั่นแหละนะครับ หมื่น ดังนั้นเนี่ยเวลาสตาร์ทเนี่ยถ้าใครดองแร่มาเต็มนะครับนะก็ต้องคำนวณของตัวเองว่าวันหนึ่งอ่ะมันเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะได้เอ่อเราถึงจะดองแร่ได้ดองแร่ได้ประมาณสัก เอ่อสัก สามหมื่น นะครับเนาะ <coughs> เวลาเวลาเราดูอะครับนะให้มาดูตรง Exchange นะครับไอเกมที่มันชอบบอกใบที่ผมบอกอะเนี่ยเวลามันมีไอ้นี่มานะครับถ้ามันโผล่เห็นเห็นเห็นมันโผล่มาเป็นสีดำๆนะว่ามันจะมาวันไหนนะครับแล้วยิ่งมันมาแบบช่วงต้นเดือนนะโป๊ะเชใช่เลยนะครับเราดองไว้เลยนะฮะคือถ้าดองไว้แล้วมันไม่มาก็ช่างมันมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าดองแล้วมันมาเนี่ยเราจะได้ประโยชน์เยอะมากอย่างน้อยมันไม่ถึง แปดหมื่น นะครับเอ่อเราก็จะได้ หกหมื่น อ่ะก็จะได้แบบศิลาอาคมหนึ่งอันซึ่งมันก็แบบคุ้มครับหรือไม่ก็ได้พวกกล่องพวกเนี้ยนะครับก็ดีนะครับดีกับเรามากๆเนาะนะครับซึ่งเราไปคำนวณเองว่าเราอะนะครับจะต้องนะครับก็ดูเนี่ยก็คูณเอาเลยอะครับคูณเอาเลยว่าประมาณแบบถ้ายิบของเราปกติถ้าของผมอะคือแร่เต็มนะครับเราก็ดูว่าเอ้ยถ้าเราใช้ตัว booster นะครับนะทั้งทั้งวันเลยใช้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะได้เท่าไหร่อย่างแบบถ้าปกติเนี่ยอ่ามันจะคูณสองใช่ไหมมันจะไม่ใช่ตัวเลขสีฟ้าแบบนี้นะครับสมมติปกติผมอะก็ ผมแร่เต็มหมดแล้วนะครับเปิดเหมืองครบแล้วนะครับไอ้เรื่องเปิดเหมืองกับอัพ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 แร่อ่าสมมุติว่าคูณสอง สี่แปดคูณสอง เก้าสิบหกนะครับอ่าปกติคือเก้าสิบหกอ่าสามหกคูณสองก็เจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสอง ก็คือวันหนึ่งมันจะได้แร่ประมาณเก้าสิบ เจ็ดสิบสองคูณสองบวกเก้าสิบหกนะครับสองร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับเวลาปกติใช้ booster ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณยี่สิบสี่ชั่วโมงครับดังนั้นวันหนึ่งเราจะได้ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับดังนั้นสาม เอ่อ เอ่อ สามหมื่น นะครับ สามหมื่นเนี่ยจริงๆก็เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยก็คือดองเกือบอาทิตย์เลยนะครับก็เยอะเหมือนกันนะอืมก็ใช้เยอะเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะได้จากแบบไอ้พวกแบบ quest อะไรพวกนี้ด้วยครับได้จาก quest ได้จากอะไรพวกนี้นะครับบวกไปมันก็น่าจะถึงเร็วขึ้นนะครับหรือตีหอคอยแล้วเราเจอแบบอ่ามันมันให้แร่มาอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะทำให้นั่นขึ้นนะครับแต่อันดับแรกมันต้องดองให้เต็มนะครับของผมรอบนี้ก็คือดองเกือบเต็มเพราะว่ารอบที่แล้วว่าผมไม่ดองไม่เต็มเว้ยแล้วแม่งแบบคือเพื่อนในกิวอะนะครับก็เลยกว่าจะถึง แปดหมื่น เพราะว่ารอบที่แล้วอยากได้ดาบไฟนะครับนะ ต่อไปนะครับก็คือว่านะครับ เอ่อตัวเหมืองเนี่ยแม่งควรจะเต็มหรือไม่ก็ใกล้เคียงเต็มนะครับมันจะทำให้ได้ แปดหมื่น ง่ายนะครับอย่างผมมาทะลุเลยนะครับวันนี้ทะลุอยู่แล้วนะครับ นะถ้ามันเต็มเนี่ยนะครับถ้ามันเต็มเนี่ยมันจะได้สี่สิบแปดบวก หนึ่งจุดห้า บวกแบบบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ใช่สองเท่ามันเป็นสองเท่ากว่านะครับนะ สองเท่ากว่าซึ่งถ้าเรามาคำนวณนะครับสมมุติเรามีสต็อกอยู่แปดอยู่ สามหมื่น อยู่แล้วใช่ไหมครับนะ สามหมื่น นะครับทีนี้เราเราขาด ห้าหมื่น ใช่ไหมนะครับสี่สิบแปดบวกเจ็ดสิบสองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ห้าสิบสี่มันจะได้หกสิบอ่ะอันนี้มันจะได้เก้าสิบอ่ะผมเคยคำนวณอยู่นะครับดังนั้นเอ่อ ตัวของในวันวันหนึ่งนะครับ คูณหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะวันหนึ่งเนี่ยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะได้แร่ทั้งหมดนะครับสามร้อยต่อชั่วโมงคูณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ เจ็ดพันสองร้อย นะครับนะครับก็จะเป็น สามหมื่นหกพัน เห็นไหมแค่นี้ก็ หกหมื่นหกพัน แล้วนะ เห็นไหมว่าแค่นี้ก็ หกหมื่นหกพัน แล้วคุณก็แบบเราก็ได้แบบศิลาเจนไปแล้วว่าผนึกเจนไปแล้วครับหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งมันแบบดีอ่ะเราได้ของเราไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเนี่ยครับเนาะเนี้ยนะครับนั้น booster เนี่ยก็จะสำคัญมากนะครับนะดังนั้นแบบเราจะได้ทั้งหมด หกหมื่นหกพัน แล้วนะ ทีนี้มันจะขาดอีกประมาณ สองหมื่น เอ่อเท่าไหร่วะไม่ดิหมื่นสี่ดิจริงๆหมื่นก็เกือบครบแล้วอ่าประมาณนั้นนะครับทีเนี้ยส่วนประกอบที่สามนะครับอันนี้คือต้องเสียตังค์นะครับ ส่วนประกอบที่สามคือเสียตังค์คืออีแพ็คนี้ซื้อแพ็คเดียวจบไม่ต้องซื้อแพ็คอื่นนะครับคือซื้ออีไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะ ไปไหนแล้ววะ เอาชิบหาย เอา มันหายไปไหนครับทุกคน ไม่อยู่นี่หรอ อ่ะดูนี้ก็ได้วะ มันหมดแล้ววะ เอาไปแล้วมันคือแพ็คพันหกอะครับผม เฮ้ยผมงงว่ามันหายไปไหนวะ ซื้อแพ็คพันหกแพ็คเดียวพอครับจบ มันจะมีแพ็คพันหกอยู่อะแต่ว่าผมผมมันซื้อไปแล้วมั้งมันเลยหายไปมั้ง อืมมันมันเลยไม่มีแล้วล่ะนะครับก็คือซื้อแพ็คพันหกนะครับมันก็จะเป็นแบบแพ็คที่แบบให้กระต่ายมาให้แร่อะไรมานะครับคือไปซื้อแพ็คนั้นแล้วก็ครบเลยนะครับเสียอีแพ็คพันหกเพื่อให้ได้ แปดหมื่น แต่ว่า ผมมองว่ามันเป็นการเปย์ที่แบบ คือถ้ายิ่งดวงดีนะครับ ก็จะยิ่งคุ้มเลยอุปกรณ์เราจะขึ้นเร็วมากนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ซื้อแพ็คนั้นอย่างน้อยเราก็จะได้ หกหมื่น ครับ ก็ได้อันนี้ แต่ว่าทุกคนก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดใช่ป่ะว่ามันแบบแม่งอีกนิดเดียวแม่งจะถึงแล้วจะถึงแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้แพ็คพันหกเนี่ยมันแจกแร่วันละสามพันหกครับ ห้าวันก็ได้อีกหมื่นห้ากว่าๆอืมรวมแล้วก็แจกตั๋วตั๋วมา boost อะตั๋วมา boost ด้วยอะครับนะมันก็จะได้มันก็จะได้แบบว่า เอ่อ ไอ้พวกเนี้ยนะครับนะเต็มนะครับ วันที่คาดว่าจะมีกิจกรรมห้าม boost แร่ทิ้งไว้ ห้าม boost แร่ทิ้งไว้ สมมุติว่ามันจะปิด สิบโมงใช่ไหมไม่ใช่แบบ เก้าโมงแปดโมงกด boost ไปอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตัวคูณอ่ะมันจะเป็นตัวคูณของของก่อนกิจกรรม นึกออกไหมฮะ แล้วกว่ามันจะเป็นตัวฟ้า เจ็ดสิบสอง ได้เนี่ย คือมันต้องแบบเป็นเปิดเซิร์ฟแล้วมีกิจกรรมแล้วแล้วคุณค่อย boost ทำไม แบบถ้ามีถ้าคิดว่าวันนั้นมีกิจกรรมก่อนปิดเซิร์ฟห้ามกด boost นะครับ ให้มันหมดไปเลย นะครับ ช่างมันมันจะสะสมนิดหน่อยช่างมันนะครับนะแล้วก็ค่อยมากดหลังแบบว่า เออหลังเอ่อเปิดเซิร์ฟมานะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะค้าไปให้จบเลย ผมบอกเลยว่าไม่ได้หรอกจริงๆลิกาไอลิการีเจนเนี่ยกูเบื่อละ กูแม่งงอนเห็นไหม กวนตีน <laughs> มันกวนตีนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะเอามาแล้วกันนะครับ ผมก็จะเปิดดาบไฟนี่แหละ หรือไม่เปิดดีวะ อ่าเพราะผมผมยังไม่เลือกดาบไฟเพราะว่า แต่ไม่ก็ต้องเลือกแหละ หรือเปล่าวะ หรือจะเลือก Mystic Bane ดีวะ เพราะดาบไฟอ่ะผมมีสิทธิ์จะ craft ในนี้ให้เต็มได้ไง เพราะว่าตอนเนี้ย โล่มันก็โล่แม่งก็จะจะเต็มแล้วอะโล่ผมแบบเดี๋ยวจะได้เศษได้เศษสี่อันแล้วมั้งหรือเปล่าวะหรือสามวะอ๋อสามนะครับเหลืออีกสามครั้งโล่ผมก็เต็มหกแล้วนะครับดังนั้นนะวิธีการพิชิตนะครับ Pandora นะครับหนึ่งคือการดองสำคัญมาก เพราะแม่งคือแต้มต่อ สามหมื่นนะครับนะสองคือ ถ้าเหมืองเต็มหรือใกล้เต็มเนี่ยนะครับนะเวลามา boost เนี่ยมันจะได้เยอะมากนะครับ ไอ้ตรงไอ้ไอ้ไอ้สต็อกแบบนี้ที่มันทำให้เก็บได้เยอะขึ้นไม่ต้องไป up มันเยอะหรอกเปลืองครับ ไม่ควรผมลองไปรอบหนึ่งแล้วแบบ แม่งไม่ค่อยได้ช่วยอะไรอ่ะคุณก็เข้าทยอยมาเก็บดีกว่านะครับวางแผนการนอนการตื่นนิดนึงเท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็เอ่อแค่นี้มันก็จะได้ประมาณ หกหมื่น แล้วรวมแบบที่มันแจกๆเนี่ยนะครับเวลาคุณจะมีแจกๆคนนี้ นะครับดูเด่นเนี่ยครับอย่างเงี้ยมันได้มันแจกเยอะนะครับแต่ว่าเราอะต้องแบบเตรียมตัวนิดนึงเนี่ยตัวมันก็แจกอยู่นะครับนะเอ่อการซื้อแร่ชนิดอื่นไม่แนะนำนะครับแพงไม่คุ้มเลยนะครับจะไปซื้อตรงนี้ก็ไม่คุ้มรอบที่แล้วว่าผมต้องมาซื้อตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้ดองไว้เว้ย แม่งแบบบาดเจ็บมาก ต้องไปซื้อแพ็ค สามพันอ่ะเพื่ออะไรวะเฮียแม่งโคตรเปลืองตังค์เลย อีแพ็คนี้แม่งไม่ได้คุ้มเลยนะครับบอกเลยว่าได้น้อยมากแพ็คพันหกดีสุดนะครับแต่อ๋อแต่มันได้เพชรกับไอ้นี่ไงได้เพชรกับมังกุฎนะครับก็แล้วแต่ละกันนะครับแล้วแต่ชอบนะนี่ก็เป็นวิธีนะครับในการพิชิตนะครับนะ แปดหมื่น แรกของ Pandora นั่นเองครับผม ขอบคุณครับทุกคน